2 วันเพราะว่า
สวัสดีครับผม สวัสดี FC นะผมแล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลย ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมห่างๆเลยช่วงนี้ ค่อนข้างจะห่างหน่อยเพราะว่าก็เร่งงานอยู่ ก็จะมาถือโอกาสวันนี้เป็น ถือโอกาสมารีวิว มีดนะผมเนาะ วันนี้ก็ค่อนข้างจะหลายเล่มด้ามประกบครับผม มีวันนี้จะรีวิวการฟันให้เล่มหนึ่งนะผมเนาะก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากให้รีวิวฟันไม้ให้ดูก็สามารถ ทักเข้ามาในไลน์นะผมทัก ฝากไว้ในไลน์แชทไปในไลน์ได้นะผมเนาะ เราจะเอาก็จะมาตอบอาจจะเป็นช่วงกลางวันหรือช่วงพักเที่ยงหรือตอนเย็นนะผมอาจจะได้ตอบเพราะว่าถ้าเป็นช่วงเวลางานจะไม่ได้ตอบนะผมเนาะก็อยากชี้แจงให้กับ ลูกค้าด้วยนะผมเนาะ บางทีนะผมการโทรมานะ การโทรมาในเวลาทำงานอาจจะไม่ได้รับสายนะผมเพราะว่าทำงานอยู่ไม่ได้ยินเสียงเนาะแล้วก็ไม่ได้พกโทรศัพท์ด้วยนะผม ก็ช่วงกลางวัน ก็จะโทรศัพท์ก็จะอยู่ส่วนมากก็อยู่กับลูกนะผมอาจจะมีการเรียนออนไลน์อะไรประมาณเนี้ย ก็จะไม่ได้รับสายนะผมเนาะ ก็อยากให้ถ้าสมมุติจะโทรมาจริงๆมีอยากโทรจริงๆคือไม่สามารถ add ไลน์ได้อะไรประมาณนี้อยากโทรมาก็ อยากให้โทรมาประมาณหลัง6 โมงเย็นนะผมเพราะว่าช่วงหลัง6 โมงเย็นผมจะเลิกงานแล้วนะผมเนาะ แล้วก็การตอบคอมเมนต์หรือการตอบไลน์จะเป็นการ ช่วงเย็นนะผมเนาะส่วนมากเป็นช่วงเย็นอาจจะช้าหน่อยก็ต้องขออภัยนะผม เพื่อไม่การไม่เสียเวลานะผมไปดูตัวอย่างมีดกันเลยนะผมว่าสำหรับ ลูกค้าที่สนใจอยากจะสั่งมีดแล้วก็ยัง ต้องการดูแบบมีดว่ามีทรงอะไรมั่งนะผมไปดูกันครับผม ครับผมก็มีดตอนนี้นะผมในล็อตนี้นะก็จะมีอยู่ประมาณ มี มาเชเต้นะผมก็มีใบข้าว จะมี ก็มีคัตติ้งนะผมคัตติ้งแล้วก็ แรมโบ้4นะผมก็จะคล้ายๆกันนะครับผม เนี่ยคล้ายๆกัน แต่ไม่เหมือนกันนะผมคล้ายกันเฉยๆนะผม คัตติ้งนะฮะ ถ้าเป็นคัตติ้งนะผม เขาจะโค้งหลังจะแอนมา แล้วก็ด้ามโค้งลงนะครับผมเดี๋ยวนี้จะเป็นคัตติ้งนะผมในแบบที่เราทำเนาะ เกิดถ้าท่านอื่นเราก็ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะ แต่ถ้าเป็น แรมโบ้4นะผมแรมโบ้4หลังจะโค้งนิดๆนะผมโค้งนิดๆมา ด้ามจะค่อนข้างจะตรงมานะผมตัวนี้คือจะเป็นแรมโบ้4นะผม เห็นไหมด้ามจะต่างกันนะผมด้ามจะโค้ง ตรงนี้จะตรงนะผม ส่วนเล่มนี้สั่งทำพิเศษนะผมลูกค้าสั่งทำพิเศษ ตัวนี้จะเป็นแรมโบ้4ลูกค้าสั่งทำให้หลังแอนนะผมแอน เห็นไหมฮะ สั่งทำพิเศษ นี่ก็จะเป็น โบวี่กึ่งสปาร์ต้านะผมตัวนี้จะเป็น โบวี่คลาสสิก แล้วก็ คูคี แล้วก็ตัวนี้เล่มนี้เป็น มีดที่ลูกค้าส่งมาให้ เจียคมแต่งคมแล้วก็ชุบแล้วก็เข้าด้ามนะผม ลูกค้าตัดส่งมาให้นะครับผมเล่มนี้ ส่วนราคานะผมราคาของมีดนะผมก็ ขนาดปกตินะผมด้ามประกบขนาดปกติ ยาวไม่เกิน12นิ้วนะผมกว้างไม่เกิน 2.2 นะผมราคาอยู่ที่800 บาทนะผมไม่รวมค่าส่งนะผมไม่รวมค่าส่ง ก็จะมี ทรงที่ ราคาจะสูงกว่า ก็คือ คูคีนะผมคูคีกับปารังนะผมรถนี้ไม่มีปารังมีคูคีนะผมคูคีจะอยู่ที่ 1,000 บาทนะผม ขนาดปกติยาวไม่เกิน12นิ้ว กว้างไม่เกิน 2.2 จะอยู่ที่ 1,000 บาทเพราะว่า ค่อนข้างจะทำยากหน่อยแล้วก็ใช้เหล็กเยอะกว่า สำหรับแบบปกตินะผม ถ้ามีเดือยแล้วก็ ทำตรงนี้นะผม ก็จะราคาเพิ่ม นิดหน่อยนะผมเพราะว่า เราจะวัด12นิ้วจากบริเวณนี้นะครับผมบริเวณคมขึ้นไปหาปลายนะผม ส่วนข้างล่างนี้เราไม่ได้วัดนะครับผมไม่ได้บวกเพิ่มไม่ได้วัดเพิ่มลงมานะครับผม คือเราจะวัดเฉพาะคมนะครับผม12นิ้ว ด้ามแบบปกตินะผมด้ามปกติจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะผม เป็นด้ามไม้ประดู่ ที่ทำไปให้ถ้าเป็นด้ามไม้พิเศษก็บวกอีก250 บาทนะครับผม ตัวนี้จะเป็นด้ามประดู่ตัวนี้จะเป็นด้ามพิเศษนะผม พิเศษด้ามพิเศษเล่มนี้นะฮะ ส่วนด้ามนี้จะเป็น ไม้พยุงนะผมลูกค้าส่งมา ของคุณไกรสอน นะฮะของคุณไกรสอนจะมารีวิวการฟันให้ดูด้วยนะผมวันนี้ ก็ยังไม่เสร็จพร้อมส่งนะผม เพิ่งขัดเสร็จเพิ่งขัดด้ามเสร็จนะผม ก็เหลือแต่งใบมีดแล้วก็แต่งด้าม จะไปฟันให้ดูก่อนครับผม ไปครับผมไป ทดลองการฟันแล้วครับผม ครับผม ก็มารีวิว มาฟันของคุณไกรสอนนะผมเป็น มาเชเต้นะผม น่องนิ้ว ด้ามไม้พิเศษลูกค้าส่งมานะผมเป็นด้ามไม้พยุงนะผม สภาพก็คืออย่าไปอยู่ไกลมันมองไม่เห็นโอ้ไปอยู่ไกล สภาพก็คือยังไม่เสร็จนะผมคือด้ามก็ยังไม่ได้แต่งเสร็จนะผม ตัวมีดก็ยังไม่ได้แต่งนะผม ก็แบบสภาพดิบๆเดิมๆนะผมไม่ได้ขัดอะไรเพิ่มเติมแบบดิบๆเลยนะผมยังไม่ได้แต่งคมยังไม่ได้รับคมอะไรนะครับผม มาฟันให้ดูก่อนเลย ก่อนที่เราจะไปแต่งนะผม นี้ก็จะเป็นไม้ประดู่ ลูกค้าอยากให้ฟันให้ดูก็เอาไปคำขอ โอ้ระวังลูกหลบอ่อนเลย นี่จะเป็นไม้ประดู่นะครับผมมาดูแก่นมันก่อนนะ เดี๋ยวจะว่าฟันไม้อ่อนอีก <laughs> นี่คือแก่นนะครับผม ตัวนี้จะเป็นไม้ติดกระพี้นะนี่ตัวนี้ทางนี้จะเป็นไม้ติดนี่ก็เป็นกระพี้ นี่จะเป็นแก่น เป็นไม้ประดู่ลายนะผมแต่ว่ามันเป็นโพรงนะผมใช้ทำด้ามมีดไม่ได้ เนาะ จะประมาณนี้ เดี๋ยวจะฟันอีกไหม มาอีก กล้องบอกว่าเอาอีก มีแก่นนะผมแข็งๆเลยนะฟังเสียงนะ แข็งไหมฟังเสียงเนาะ <laughs> แข็งนะผม ทางกระพี้ไหนอ่ะ กระพี้จะติดเหนียว ทางแก่นจะติดแข็งครับผม โอเคจะฟันไม้สดให้ดูด้วย เอาจากไม้แข็งไปมา เดี๋ยวจะฟันไม้สดให้ดูด้วยนะผม ยังอยู่เนาะ ก็มาฟันเล่มเล็กนี่ก่อนให้ดูด้วยนะครับผม เล่มนี้ก็จะเป็น ทรงใบข้าว ปลายโค้งลงนะผม นี่นะปลายจะโค้งนะผมเล่มนี้ มีเดือยนะผมมา อันนี้ดูไป สภาพก็คือว่าสภาพดิบๆนะผม ยังไม่ได้แต่งอะไรนะฮะ ก็จะทดสอบการฟันแล้วก็ไปแต่งนะผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาหลายรอบนะ โอเคพอหอมปากหอมคอ เดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่มาฟันให้ดู ไปชน หาได้แค่นี้นะผมวันนี้ หาได้เป็น เอามาใช้งานก็เลยมาฟันให้ด้วย ไม่ใช่ลำใหญ่อะไรนะผมลำเล็กๆแล้วก็เป็นไม้ ไม่ใช่ไม้ที่หนานะผม ไม้ไม่หนา ลำเล็กๆก็จะมาฟันให้ดูว่ามัน จะแตกต่างกันหรือเปล่า ไม้สดกับไม้แห้งอะไรประมาณนี้นะผม ไม่ได้หมายความว่าจะเก่ง มากมายอะไรนะครับผมเนาะ ของคุณ
ไกรสร
ไกรสอน ตัวนี้ ชื่ออะไรไม่จำ <laughs> ยังไม่ได้ทักลูกค้าไปนะผม เดี๋ยวต้องรอชื่อลูกค้าก่อนนะผมเรื่องนี้เลยฟันให้ดูก่อน มาดูไม้แห้งต่อ ลองดู ไม้แห้งค่อนข้างจะเหนียว เหนียวกว่าครับผม นี่เลยดีกว่า <laughs> ง่ายกว่าครับ นะฮะ คุณไกรสอน เยี่ยมนะ ดาบพิเศษทั้งคู่นะผม ก็ จะได้นำไป ตกแต่งตัวมีดแล้วก็ด้ามใหม่แล้วก็ ด้ามก็จะพ่นแลกเกอร์ให้นะผม ด้ามจะพ่นแลกเกอร์ให้แล้วก็ตัวมีดนี้จะ เคลือบด้วยวัสลีนนะผมเพื่อกันสนิม ครับผมก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมา รีวิวตัวด้ามสวมให้ดูนะผม วันนี้รีวิวด้ามประกบไปก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลายเล่ม มันก็จะทำให้วิดีโอช้านะผมวิดีโอยาวเกินไปนะผม มีอะไรอีกไหม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอบพระคุณนะผม ท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้านะผมที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจแล้วก็ แสดงความคิดเห็นต่างๆนะผมเนาะ อยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับการฟันอะไรหรือทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาใต้วิดีโอได้นะผมเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับผม